ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นๆนะครับที่ ไอคอนสยามนะครับ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงนั้นก็จะเป็นริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับต่อเรือไป สาทรแล้วก็มีเอเชียทิกนะครับ ข้ามฝั่งคนละ40 บาทนะครับผม บรรยากาศยามค่ำคืนหรือยามเย็นๆนั่นเองนะครับโอ้บรรยากาศดีมากๆ ครับ เราก็มานั่งรอตรงนี้นะครับรอขึ้นเรือไปจุดแหล่งท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นสาทรแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือเอเชียทิกนะครับผม ฝั่งนู้นก็สวยเหมือนพอๆกันกับฝั่งนี้เลยนะครับ